ยายเฮ็ดนามาจักปีแล้ว
เออ โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่เกิดพุ่นละ <laughs> เฮ็ดตั้งแต่อายุ10กว่าปี
ตอนนี้จักปีแล้ว
64
ป๊าด 40 กว่าปีไป
เออ40กว่าปีนี่ล่ะเฮ็ดมาเรื่อยๆ
เออ เป็นจั่งใดเกาะยาย ข้าวเรา
ข้าวเฮาก็มันก็ดีแหละเนาะ
นี่หว่านกล้า กล้าได้จักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้หว่านกล้าแต่ว่ามันห่างเลยเป็นข้าวผาย มันห่างก็เลยเป็นข้าวผาย
เป็นข้าวผาย
เขาก็ใส่ปุ๋ยได้อาทิตย์กว่าเนี่ยใส่ปุ๋ยได้อาทิตย์กว่าต้นขาวจันทร์พาน
ใส่ปุ๋ยเรานี่ล่ะว่าติ
เออใส่ปุ๋ยเฮาเราบ่ใส่หมออ่อนเอื้อนเราบ่ได้ห้องเพื่อนปีนี้มันยากหลายบ่ได้ห้องเพื่อน
บ่ได้รอง อั่น กับรถไถเลย
บ่
โอ้ มาใส่ตอนมันอายุเท่าใดยาย
มันอายุได้เหยียบพอเดือนจังใส่ได้เดือนหนึงหั่นล่ะอายุได้เดือนหนึงน้ำก็มาก็เลยใส่ปุ๋ย เดี๋ยวนี้ได้เดือนหนึงกับอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
เดือนหนึ่งกับอาทิตย์กว่า
เออลกดำได้แล้วนี่แต่ว่าแม่บ่ลกเพราะว่ามันห่าง
เออ ก็พอดีเลย
เออพอเดียวเลย
<chuckles> ก็เลยเอาเลย
มันห่าง หม่องใดมันหนาแม่ยังย้อนออก
มันก็เขียวพอดีเดะล่ะเนาะ
เขียวพอดีมันบ่ได้เขียวปื้อเด้มันเขียวเขียวหยังบ่เขียวงามๆแหม
แต่กี้ยายใส่อิหยังหั้นน่ะ
ก็ใส่เคมีตะกี้ ใส่เคมียามเฮาหว่านจั่งซี้
เคมี อิหยังยูเรียบ่
บ่ใส่ทั่วไปล่ะบ่แม่นแม่บ่ค่อยใส่ยูเรียดอก
โอ้
แม่ใส่ทั่วไปเคมีก็มันก็มีสูตรอ่อนไปหาสูตร ยามเลาะเสียวหมากก็สูตร15 15คันตัวความเป้าหมายของชาวนามีแต่คิดว่าจั่งซั้น
โอ้
บัดนี้ก็เลยมาพ้อปุ๋ยอันนี้ก็เลยก็คือต้องก็เลยเฮ็ดปุ๋ยอันนี้ลองเบิ่ง มันก็ โอเคอยู่เดะล่ะ
คันแม่นปุ๋ย อั่น เคมีที่ยายใช้แต่กี้มันเป็นจั่งใด มันเป็นสีจั่งซี้บ่
มันสิเป็น มันบ่เป็นสีนี้มันสิเป็นอัวรั่ว
สี
ถ้าฝนตกแรงปานนี้เป็นอัวรั่วแล้ว
โอ้รั่วคือแบบใด
<laughs> มันสิเป็นเขียวอัวรั่วแม่ย้านมันเป็นโรคถ้าฝนตกแรงบ่กล้าใส่
<laughs> โอ้ เขียวปื้อเลยว่าเถาะ
เออเขียวเขียวมันสิใบมันสิกองใส่กันกองใส่กันแล้วบัดนี้ถ้าฟ้าบ่เปิดนี่โอกาสเป็นโรคมันหลาย
เขียวแหล่แหล่
อันนี้มั่นใจเด้อนี่มั่นใจว่าคือบ่เป็นหยังเนี่ย เบิ่งสีข้าวแล้วบ่เป็นหยังแต่ว่าขัดข้าวเจ้าใบกองอัวรั่วใส่กันนั่นเจ้า ตกใจไว้โลดเพราะว่าเห็นได้อยู่กับใบด่าง ขัดใบด่างก็คือเป็นโรค เจ้าต้องหายามาฉีด หลายขั้นตอนแต่อันนี้ยายมั่นใจว่าเห็นได้อยู่ก็บ่เป็นโรคเนี่ย ถ้ามันเขียวอัวรั่วเนี่ยเว้ย
เตรียมเลยว่าติ
เตรียมโลด เพราะว่า
อั่น
แม่เคยเฮ็ดอยู่ตั้งแต่โดนหลายปีแล้วล่ะ
อา
มีบทเรียนอยู่ เอายูเรียมาหว่านนี่แหละยูเรียมาหว่านแล้วบัดนี้มันอัวรั่วใส่กันบัดนี้ฝนริน3
เออ
มื้อ
เออ
ต่อกันพายุเข้า3 มื้อต่อกันได้ความเลยเรียบร้อย
โอ้
เออคันใบด่างแล้วเอาบ่อยู่ มันยามเป็นหมากเป็นผลก็บ่ดีเด้ค่ะโรคใบด่างก็ได้คืนก็คืนส่ำนั่นล่ะแม่เคยเห็นแล้วคืนก็คืนส่ำนั่นหม้องใดเคยใบด่างแล้วก็หมากก็บ่เต็ม
อืม อืม
ถ้าได้ใบด่างแล้วก็คือต้นเพิ่นบ่แข็งแรง
แล้วเกษตรกรบางเจ้านี่เขาเจ้าว่ามันแดงมันแดงนี่คือมันเป็นจั่งใดยาย
มันแดงอ่ะ
เออมันเป็นอิหยังแบบว่าเขา
มันแดงเขาเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นบางคนเอิ้นเพลี้ยไฟ
อืมมันเป็นใบแดงแดงว่าซั้น
เออเป็นใบแดงๆเพลี้ยไฟมันคือใบแดงล่ะแม่ก็บ่เคยพ้อปัญหานั้นจักเที่ยพ่อแม่ก็คือเป็นคนแบบ จั่งใดล่ะหืออันขอแต่ว่าอันแม่บ่ได้เร่งปุ๋ยเร่งหยังอะนะแม่บ่ได้เร่งปุ๋ยเป็นคน
อืม
ค่อยๆใส่ไป
อืม
ใส่ปุ๋ยอย่าไปใส่บึมบั่มบึมบั่มเที่ยเดียว
อืม
ค่อยๆใส่ไปแล้วก็สังเกตต้นข้าวนำว่า
อืม
มันเป็นจั่งใดอย่าไปบึมบั่มบึมบั่มใส่มันอย่าย้านแต่บ่ได้ใส่
อืม
เออ ปุ๋ยมันสิกินของมันไปเรื่อยๆดอกค่อยๆทยอยใส่
อืม อืม นี่คือ
เออ
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากผู้เฮ็ดจริงมา
แม่นจริง เออ
40-50ปีแล้ว
โอ๊ยอยู่แต่กับข้าวเนาะ
อืม
อยู่กับข้าวกับนา แต่ว่าปัญหาเรื่องบ่เคยได้ฉีดยาจักเที่ยแต่ผัดเฮ็ดนามาเพราะว่าบ่มักเคมีบ่มักสารเคมีอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าแม่เป็นคนลุยเด้ห่าลางเที่ยนั่งฮอดพับเพียบเนาะใส่น้ำนั่งคุกเข่านั่งพับเพียบปานยามปวดแอวมาเฮ็ดเวียกผู้เดียวมันเมื่อยเด้
<laughs>
แล้วเคมีก็คือบ่ต้องการ
อืม
เคมี ก็เลยเป็นแบบทยอยใส่กับปุ๋ยอันใดที่อั่น มันเป็นสูตรแรงหลายก็บ่กล้าใส่
อืมมีเสริมบ่บัดนี้แม่ใช้ของเรา
ฮะ
มาจักปีแล้ว
อันนี้ อันใส่ของเรามา2 ปีนี้
อืมปีที่สองแล้ว
เออปีที่สองแล้ว
ปีกายถือว่า
ปี เออโอเค
พอใจ
โอเคกับผลผลิตเออเลยปีนี้ก็เลยมั่นใจ
อืม อืม
เลยมั่นใจว่าคือบ่ต้องการงามเกินไปปีกายนี่ข้าวบ่ล้ม
อืมๆ อืม
ปีนี้ก็สิบ่ให้มันล้มอีกเพราะว่าอั่นคันมันงามมัน อ้วนรั่วขึ้นไปมันงามแล้วมันล้มมันเวลาเกี่ยวมัน รถแล่นเหยียบ
อืม อืม
มันบ่ได้เบิด ถ้าข้าวล้มเกี่ยวมันเหี่ยคันเราเกี่ยวข้าวตั้งนี่เออมีเท่าใดได้เบิด
อืม อั่นบางคน
เสียก็เสียน้อย
เห็นว่าต้นกล้างามงามเขียวเขียวนี่ดีใจว่าติแต่ว่าบ่แม่น
โอ้ ยแม่เห็นแล้วเขาเจ้าเออ
<chuckles>
อันการอันข้าวน้อยๆพากันไปเต็งปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่เต็งใส่เต็งใส่ขึ้นมาอ้วรั่วทันเดี๋ยวพอข้าวแล้วไปหาเกษตรปรึกษาปัญหา
เออ
ข้าวข่อยใบด่างข้าวข่อยใบลายเพิ่นว่า มันอยู่กับเราใส่ปุ๋ย แล้วปุ๋ยอั่นข้าวมันยังน้อยอยู่เราไปเลี้ยงเคมีมันบ่ได้ดอก
อืม อืม
ถ้าอยากให้มันแข็งแรงดีๆอีหลีนั่นน่ะก่อนเราสิลงพื้นเราสิหว่านนั่น ใส่รองพื้นไปเลยคันมีเวลา อันนี้แม่ก็บ่มีเวลาเนาะจั่งว่าไผสิมาเฮ็ดช่วย
อืม
การจ้างเพิ่นเทิงจ้างเพิ่นมื้อนั้น
อืม
จ้างผู้มารับจ้างก็พอส่ำนั้นพอกะเปะกะปะ เดี๋ยวสิได้คานหว่านตัวปีนี้ต้องเก็บขา
โอเคครับ เอามาท่าเบิ่งผลผลิตปีนี้
ถ้าเบิ่งผลผลิตปีนี้ แต่ว่าปีผ่านมาก็คือโอเค ปีนี้
ปีกายนี้ได้จักสอบครับยายทั้งหมด
มันก็คือว่าล่ะเนาะ นาเฮาเฮ็ดหลายก็ได้หลาย ปีกายแม่เฮ็ด 20 กว่าไร่ 28 ไร่ แต่รถไถก็วัดเอา ได้ 400 400 เป๊ะเลย
โอ้ 400 กระสอบ 400 กระสอบละเกือบ 30 โลเนาะ
กระสอบเฮามันเป็นกระสอบใหญ่เติบอยู่เด้ รุ่น บ่แม่นรุ่นน้อยจะรอดหัวอาหารเด้ เป็นกระสอบขาว
เออ จมผู้เดียวกัน 30 เออ พูดแล้วว่าติ
เออ 30 29 30 ได้ 400 มันสิปลายๆ อยู่ติ
โอเค
ปีนี้เฮ็ดน้อยลงเด้บัดนี้ ปีนี้เมื่อย
<laughs>
เฮ็ดน้อยลง ไอ้คมมาวัดมื้อนั้นได้ 18 ไร่ จาก 28 เหลือ 18 ไร่
ปีนี้เหลือ 18 ไร่
18 ไร่
โอเคครับ เอาบัดนี้
8 ไร่ แต่ว่าผลผลิตนี่สิบ่ให้มันหลุดหลายเด้ สิดัน
ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ
เออ